เด็กคนนี้นะครับ จะสร้างอะไรให้กับจังหวัดร้อยเอ็ดหรือเปล่านะครับ วันนี้จึงขออนุญาตให้น้องตั้งใจมาเป็นตัวแทนทีมงานนักแสดง มาขอรับน้ำใจจากทุกท่านโดยการขออนุญาตเปิดหมวก ในการเปิดหมวกแต่ละครั้งอย่างเช่นเคยนะครับ ไม่ต้องให้พวกเรามาก ขอให้พวกท่านรักพวกเราเท่านั้นพอฮะเชิญน้องตั้งใจไปเลยจ้า ช่วงรอจากตั้งใจเปิดหมวกเสร็จนะครับ ความตื่นเต้นจะขยับขึ้นจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ความหวาดเสียวจะขยับขึ้นให้ทุกท่านได้เห็นกันขึ้นไป จากจบจากน้องตั้งใจเปิดหมวกจ้าขอบคุณมากขอบคุณกำลังใจที่มอบให้กับพวกเรานะครับ ตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนเป็นพิเศษเลยนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ 34-35 องศาเซลเซียสนะครับ ลูกค้าท่านใดอยากได้ไอศกรีมนะครับ เราจะเดินไปบริการให้คุณถึงที่พร้อมกับน้ำส้มนะครับ เพียงแค่ท่านยกมือขึ้นมาไว้น้ำส้มและก็ไอศกรีมจะลอยไปหาคุณทันทีครับ เชิญครับ พี่สาวแสนสวยทั้งสองท่านนะครับ จะเดินบริการให้ถึงที่นะฮะเชิญเลยฮะ น้ำส้มเย็นๆไอศกรีมหวานๆนะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณกำลังใจที่มอบให้กับพวกเรานะครับ ขอบคุณจากใจจริงๆเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ ว้าว ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับเชิญน้องตั้งใจตรงกลางเลยจ้า เป็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับ ที่หลงไหลในการขี่ม้านะครับ วันนี้นะฮะหลังจากเลิกเรียนเสร็จแล้วนะครับ นางจะเรียนที่ขอนแก่นนะครับ หลังจากกลับมาที่ร้อยเอ็ดบ้านของเธอคือฟาโรฟาร์มวันนี้นะครับมาบอกผมว่าขอเปิดหมวกได้ไหมนะเป็นเด็กที่หลงไหลในการขี่ม้าวันนี้ขอให้เธอได้เปิดหมวกเธอก็มีความสุขแล้วนะครับ ในการที่ทุกท่านให้เงินมาในนะครับ เราต้องขอขอบคุณจริงๆ ผมจึงขออนุญาตให้น้องตั้งใจนะครับ เป็นตัวแทนทีมงานนักแสดงไหว้สวยๆเพื่อเป็นการขอบคุณเงินรางวัลในครั้งนี้ครับ เชิญทางนั้นครับ ทางนี้เลยจ้ะ ทางนี้ครับ ทางนี้เลยฮะ และสุดท้ายด้านหลังเลยครับ ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวให้ตั้งใจเข้าไปพักก่อนนะฮะ ในการแสดงโชว์ชุดต่อไปนะครับม้าจะยังคงใช้ความเร็วเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นดึงแมสมาปิดจมูกไว้เหมือนเดิมนะครับ ในการแสดงโชว์ชุดต่อไปม้าจะยัง